ยายจิตเด้อจ้าวันนี้ยายจิตมาแนะนำอาหารเสริมค่ะ โมซาเหมาะสำหรับแม่ยิ่งเฮากินแล้วผิวพรรณดี คือหมายความว่า อกตึงรูฟิตประมาณนั้นล่ะค่ะ แล้วก็ผู้หญิงวัยทองก็กินได้ค่ะ อารมณ์สิบ่หงุดหงิด ผิวพรรณก็ดีนำคันซื้อกล่องหนึ่งแถมกาแฟลดน้ำหนัก บำรุงผิว กระจ่างใส สิได้สวยวันสวยขึ้น
ใจ
อยากกินของดีทักมาหายายจิตเด้อจ้า
เบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หก สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หนึ่งค่ะ มางามน้ำกันเด้อค่ะ
ป้าอยาก ป้าอยากแนะนำคนป่าตองแหน่ผู้ใดอยากมีรายได้
เอ่อ แล้วป้า ผู้ใดยังไม่ได้อะไรคือป้า ทักมาเลยเด้อค่ะ
ยายจิ๋มเจ้าขายตำหงแล้ว
และ อย่าฝ่าวางสันเลยยายจิตเลิกขายตำมะฮุงเพราะยายจิตเห็นโตนี่ เป็นทางรวยของยายจิต และก็ยายจิตก็ได้กินเองพร้อม รู้สึกว่าดีจริงๆค่ะ เชิญทุกคนเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ